หลังจากที่สาวลิซ่าและลิสามโนบาล ได้ปล่อยซิงเกิลเดี่ยวครั้งแรกในชีวิต และได้สร้างปรากฏการณ์ยอดวิวมากที่สุดในเวลาเพียง1วัน จนทำให้เกิดกระแส fever ไปทั่วโลก วันนี้เราจึงจะนำเรื่องราวของผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของสาวลิซ่าและลิสามาเล่าให้ได้ทราบกัน บุคคลนี้ก็คือคุณครูก้อย คุณครูสอนร้องเพลงให้กับสาวลิซ่านั่นเอง ครูก้อยสุภาพันธ์พลากรกุล คือคุณครูสอนร้องเพลงที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของศิลปินและนักร้องในวงการบันเทิงหลายคน และยังเป็นครูสอนร้องเพลงให้กับสาวลิซ่าก่อนที่จะได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินในสังกัดของค่ายใหญ่ในประเทศเกาหลีใต้ โดยครูก้อยเป็นครูสอนร้องเพลง และการใช้เสียงเพื่อการแสดง เป็นเจ้าของครูก้อย Vocal Studio โดยครูก้อยเป็นคุณครูที่เรียกว่าช่วยสร้างศักยภาพให้กับนักร้องนักแสดงมืออาชีพหลายคน โดยสาวลิซ่ามีโอกาสได้มาเรียนร้องเพลงกับครูก้อย ช่วงที่อายุประมาณ 13-14 ปี ตั้งแต่ช่วงเริ่มประกวดในรายการต่างๆ ทั้งรายการประกวดร้องเพลง และงานประกวดเต้น Cover Dance โดยตอนนั้นยังใช้ชื่อเล่นว่าป๊อกแป๊ก ซึ่งลิซ่าเป็นเด็กที่สดใส มีพลัง และร่าเริง ครูก้อยเล่าว่าลิซ่าเป็นนักเรียนที่มีพรสวรรค์มาก เข้าใจทักษะการร้องเพลงเป็นอย่างดี พอได้รับการสอนจากคุณครูจึงทำให้สาวลิซ่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆ โดยลิซ่ามาเรียนกับครูก้อยสัปดาห์ละครั้ง โดยเรียนครั้งละ1ชั่วโมง เพื่อเตรียมตัวไปออดิชั่น เพื่อเป็นศิลปินที่เกาหลีใต้ จนสามารถผ่านการคัดเลือกเข้าเป็นศิลปินฝึกหัดได้ในที่สุด และที่สำคัญคือแม้ว่าหลังจากสาวลิซ่าได้แจ้งเกิดเป็นสมาชิกของเกิร์ลกรุ๊ป Blackpink สาวลิซ่าก็ไม่ลืมพระคุณของคุณครู เราจึงมีโอกาสได้เห็นภาพของสาวลิซ่าที่ถ่ายรูปคู่กับครูก้อยในหลายโอกาส โดยเฉพาะครั้งที่สาวลิซ่าได้เดินทางมาแสดงคอนเสิร์ตที่ประเทศไทย คุณครูก้อยก็มีโอกาสได้เข้าไปถ่ายรูปกับสาวลิซ่าด้านหลังเวทีคอนเสิร์ตอีกด้วย นอกจากนั้นสิ่งที่ครูก้อยประทับใจในตัวลิซ่าก็คือ การที่ลิซ่าเป็นคนมีน้ำใจ กตัญญูกตเวที มีสัมมาคารวะ ไม่เคยเปลี่ยนไป แม้ว่าเธอจะมีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลก เธอก็ยังเป็นเด็กที่น่ารัก เป็นตัวของตัวเอง ชื่อเสียงและเงินทอง ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวตนของเธอได้เลย